สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายจะพาทุกท่านมาชมโครงการที่ดิน บ้านสวนวิวเขาเฟสหนึ่งและเฟสสองค่ะ ที่ดินของเราค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลละตะเคียนอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และที่ดินของเราโครงการนี้มีทั้งเฟสหนึ่งที่เป็นเงินสดค่ะ และเฟสสองที่เป็นเงินผ่อนนะคะ โครงการที่ดินของเราค่ะ ไฟฟ้าถึงหน้าทุกแปลงค่ะ ถนนสาธารณะถึงนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนค่ะ ในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตารางวาเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ว่าทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะทุกท่านคะและตอนนี้ทรายยืนอยู่หน้าโครงการบ้านสวนวิวเขาเฟสที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจุดเด่นของเฟสนี้นะคะ ด้านหนึ่งค่ะ ติดถนนลาดยาง พร้อมกับเห็นวิวเขาลูกช้างนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ซึ่งเราทำถนนเข้าสู่โครงการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เฟสนี้มีทั้งหมด เก้า แปลงด้วยกันค่ะ ขายออกไปแล้ว แปด แปลงนะคะ เหลือ หนึ่ง แปลงสุดท้ายค่ะ คือแปลงล็อกที่ เก้า พื้นที่ สองร้อย ตารางวาค่ะ ในราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เหลือแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจก็นัดชมเข้ามาดูที่ดินของจริงกันก่อนได้ค่ะ และเดี๋ยวทรายจะพาไปชมที่ดินเฟสที่สองต่อนะคะ ค่ะ และตอนนี้ทรายก็ยืนอยู่นะคะ หน้าโครงการที่ดินบ้านสวนวิวเขาเฟสที่สองค่ะ พื้นที่เริ่มต้น สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะทุกท่าน และที่สำคัญค่ะ โปรโมชั่นที่เราจัดเนี่ย เป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เป็นโปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ โดยการที่เราจะขายที่ดินแบบเงินผ่อนค่ะนะคะ การผ่อนผ่อนตรงกับเจ้าของเลยค่ะ แล้วก็เข้าทำประโยชน์ได้ทันทีค่ะ ไม่เช็คเครดิตใดๆทั้งนั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อเดือนเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีเพียง แปด แปลงเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจค่ะ ก็ติดต่อเข้ามาชมที่ดินจริงก่อนได้นะคะ รีบๆจองกันเข้ามานะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือน้อยแล้วค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่ดินที่ทรายพาทุกท่านไปชมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจหรืออยากเข้าชมพื้นที่จริงนะคะ ก็สามารถติดต่อนัดหมายได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ หรือ inbox มาในเพจ Facebook ก็ได้นะคะ เพราะทรายเชื่อว่าที่ดินคือความมั่นคงที่แท้จริงของชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเฟสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ